เพิ่นก็ซู่ซี่อยู่หั่นแหละโทรมาเนาะข้อยก็เลยเออเป็นแฟนก็เป็นแฟนข้อยก็เลยว่าจั่งซี้
ลูกฮักเมียก็บ่ได้ฮักคนเดียว <laughs> ฮักตลอดไป <laughs> ไปไปไปเป็นคนจังซี่พี่น้อง
เขิน
เออ
อุ้ยหู
ไอ้ขนมเท็ดเราก็ดาบ เออ เอาวันนี้นะ
น้ำน้ำน้ำขนมติดคอ
เอา
ป้อนป้อน ป้อน
เอาใจเขาใจเฮา
ใส่ใจใส่ใจได้ขนม
มันก็จะแบบว่าสิได้อยู่ <laughs> สิได้อยู่ร่วมกันแบบนานๆนะพี่น้อง
ใส่ใจใส่ใจใส่ใจ
ก็เหมือน เหมือนทุกวันนี้เนาะ
สบายดี พ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนางสาวลาวใต้คนไกลบ้านเนาะพี่น้อง สุขสันต์วันวาเลนไทน์เนาะมื้อนี้เป็นวันแห่งความรักเนาะ <laughs> ว่าแล้วก็สิ มื้อนี้เนาะก็แต่งตัวแบบเซ็กซี่เนาะเซ็กซี่น้อยๆหนึ่งเนาะแบบ นางสิมา เฮ็ดคลิปเนาะเฮ็ดคลิปอ่าให้สามีเนาะหรือว่าผัวเนาะตามใจนางหนึ่งมื้อปกติแล้วอ้ายเพิ่นสิเป็นคน ขี้อายเนาะบ่ค่อยกล้าแสดงออกเรื่องความรักอีหยังจั่งซี้นะแต่เพิ่นก็ แสดงออกโดยการกระทำเนาะบ่เฮ็ดให้เฮาเสียอกเสียใจอ่าที่ผ่านมามื้อนี้เนาะอ่า เดี๋ยว นางสิ อ่า ให้เพิ่นตามใจนางเนาะในคลิปนี้นี่ อ่าถามถึงความรู้สึกเนาะตลอดระยะเวลาใช้ชีวิตอยู่นำกันเกือบสิบกว่าปีเนาะอ้ายเพิ่นรู้สึกจั่งใดแหน่เนาะอ่าอ้ายเพิ่นสิกล้าตอบหรือบ่จั่งซี้เนาะบรรยากาศริมคลองคือเก่าเนาะพี่น้อง เอา เอาผ้าเนาะเอาผ้ามาปูจั่งซี้พี่น้อง โอ้ อ่าให้มันเข้ากับบรรยากาศเนาะย้อนวันวานน่ะนะ อ้ายเพิ่นก็เออเพิ่นบอกว่าแซ่ๆปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งก็สิตามใจแน่เนาะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว โอ้ เกือบบ่รอดพี่น้องกระโปรงก่อน <laughs> อยู่ อยู่แบบ อันนี้ก็ เป็นของที่เฮาสิมาปิกนิกเนาะปิกนิกเดี๋ยวนางสิลองนั่งเบิ่งก่อนเนาะ เออ <laughs> มันก็ยังบ่ค่อยชินปานใดเนาะแต่งตัวก็สิยั่วๆอันนั้นน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องยั่วเอาผัว <laughs> อันนี้แหละ ของที่เฮาสิมาสวีทวิดวิวเนาะ มีขนม เดี๋ยวมื้อนี้สิให้อ้ายเพิ่นป้อนนางอะนะ อ้ายมาเบิ่งมาเบิ่งเนาะจากที่ทุกคนบ่เคยเห็นเพิ่นเป็นคนขี้อายมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดบ่เนาะ ขนม เข้ามาติ เข้ามาเข้ามา เออวันวาเลนไทน์หน้าหน้าตาก็ยิ้มแย้มได้ไหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
<laughs> อันนี้ถามว่าบังคับบ่ก็บ่ได้บังคับบังคับอยู่บ่
เมียบ่ได้บังคับ
<laughs> เอ้ยเจ้าก็บ่บอกบ่ให้เจ้ากินอย่าป้าไปป้อนข่อยตามใจข่อยหนึ่งมื้อเนาะ
เมียบ่ได้บังคับดอก
เจ้ากินไปแล้วอันหนึ่งอยากให้ก็กินน่ะสิ ขนม เดี๋ยวอ่าเฮาสิมาเข้าประเด็นเนาะ <laughs> ประเด็นเว้าเรื่องความรักเนาะอ้าย จักปีแล้วเนาะจักปีแล้วที่เฮาอยู่นำกันมาเนี่ย
เกือบสิบปีแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เมื่อก่อนบอกไปแล้วในคลิปนั้นก็สิบปีแล้ว
อืม
เดี๋ยวสิว่านั่งดอกเก่าสายแดดสายอีก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิถามเนาะอืม มาย้อนวันวานเนาะมาย้อนวันวานว่าซั่นซะ เอ่อครั้งแรกที่เห็นข่อยเจ้ารู้สึกจั่งใด
อยู่ซื่อเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้คิดหยัง
<laughs> คืออยู่ซื่อๆข่อยบ่มีแรงดึงดูดอิหยังเจ้าเลยบ่
ก็ตอนนั้น มันก็แบบจะได้เนาะ
ข่อยบ่งามบ่ตอนนั้นอ่าๆข่อยบ่งามบ่
เพิ่นก็งามอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นแฟนข้อยตอนแรก มันเป็น
โอ้
มันเป็นแฟนแฟนหมู่ แฟนหมู่ตอนนั้นก็รู้จักกันซื่อๆก็บ่ได้คิดหยังดอก
อืม
ก็บ่ค่อยได้คิดเพราะว่าแฟนหมู่คือแฟนหมู่เนาะ
อืม
แฟนหมู่บ่คือแฟนเรา
จะเห็นข่อยทำอิฐจะบ่มักข่อยเลยบ่
เอ้าก็ยังบอกว่าเป็นเป็นแฟนหมู่เนาะ
อืม
ก็ได้อยู่ซื่อๆก็เออมีแต่เบิ่งแบบ หมู่เว้าสู่ฟังว่า เฮ้ยแฟนหมอนั่นน่ารักเด้ว่าโอ้ก็เห็นหมู่เนาะก็ดีใจเนาะว่าหมู่หมู่หมู่ได้แฟนดีเนาะ บ่คิดดอกว่าสิได้มาเป็นแฟนเจ้าของ
เอ้า จะได้คือรู้จักว่าข่อยดี
ตอนแรกว่า
อุ้ยแม่งยังบินเข้าปาก
ตอนแรกมีหมู่หมู่หมู่เขาบอกพี่น้อง เพราะว่าทำงานอยู่ร้านอาหาร เอื้อยเอื้อยเพิ่นน่ะเอื้อยลูกป้าเพิ่นสิพาเพิ่นไปเดตนำนำแฟนเพิ่นช่วงมันหยุด
อืมเอื้อยเอื้อยก็บ่เคย
พอดี
ปล่อยให้ไปไสผู้เดียวจักเทื่อเนาะพี่น้อง
เอื้อยเพิ่นก็สิไปนำกันจั่งซี้แหละ
อยู่อยู่ในโอวาทตลอดจั่งซี้
แต่ว่าไปช่วงมื้อนั้นน่ะข้อยเฮ็ดงานเนาะพอดีหมู่เขาก็เลยถามว่าเห็นบ่เมื่อกี้สาวนางมาว่าซี้ แฟนแฟนหมู่หมู่หมู่โตเด้ว่าซี้ นิสัยดีเด้ว่าซั้นน่ะ
นี่
เออ แบบเวลาไปหั้นไปนี่เอื้อยสิมานำแล้วก็เก็บเงินเก่ง
เออ
ก็บ่ได้คิดดอกพี่น้องเพราะตอนนั้น
อืม
เจ้าของก็กำลังขึ้นมาไทยใหม่ใหม่ได้ประมาณ สองเดือนอยู่ร้านอาหารก็ยังบ่ทันรู้จักไผดอกเพราะว่าสมัยเมื่อก่อนมันก็แบบ มันยากเนาะ ยากตรงที่แบบคันเรา มักผู้สาวจั่งซี้เราบ่มีเบอร์บ่มีหยังบ่มีเพจบ่มี LINE บ่รู้จักเขาเราก็บ่คุยเพิ่นก็บ่รู้จักข้อยข้อยก็บ่รู้จักเพิ่นช่วงนั้น ก็เห็นแต่รูป
เห็นเห็นรูปแล้วเป็นจั่งใดก็ซื่อ
ก็ซื่อๆอยู่ก็ว่าเออน่ารักน่ารักน่ารักซื่อๆ
ๆตอนนี้กับตอนนั้นตอนไหนน่ารักกว่ากัน
<laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะเบิ่ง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 ตอนนี้ก็ตอนนั้นตอนนั้นน่าฮักกว่ากัน
ตอนนี้น่ารักกว่าว่ะ
เออน่าฮักหม่องใดบอกมาบอกมา ถ้าบ่ดีก็บอกได้เพื่อสิได้ปรับปรุงเนาะ อืมน่าฮักหม่องใดอืมเบิ่งหน้าก่อนยังจี
ถามว่าน่ารักบ่
เพราะมันบ่หันเดียวเบิ่งหน้าข่อยเด้อพี่น้อง
มันก็กลายคือแบบจั่งใดเนาะพี่น้อง มันแบบว่า อยู่ที่ข้อยเป็นคนที่แบบบ่ค่อยมักคนที่แบบ เบิ่งแต่เฉพาะหน้าตาจั่งซี้นะข้อย
อืม
ส่วนหลายข้อยสิเบิ่งการกระทำหลายกว่า
อืม แสดงว่าข่อยนี่ ไอ้ ทั้งงามเนาะ <laughs> เออทั้งงามนิสัยก็ดีจังซี้บ่
เพิ่นน่ารักอยู่ดอกยามเพิ่นอารมณ์ดี ยามเพิ่นอารมณ์บ่ดีเพิ่นสิน่ารักอยู่พี่น้อง
เฮ็ดให้จมข้อยก็จมแล้วเนาะ เออ คนเรามันก็สิแบบมีมีแหน่แหละเนาะพี่น้องมีแบบ ถ้านิสัยผู้หญิงก็สิมักจมอยู่ดอกเนาะ อืม
เอาบ่เจ้าเด้ มาคือมักไผล่ะเอา
คิดก่อน
แน่
คิดก่อน
คือติดอกติดใจแล้ว
คือคิดก่อน อันนี้บ่ฮู้เนาะพี่น้อง อันนี้ คือเว้าแล้วเนาะว่าสิมาย้อนวันวานเนาะ บางบางคำมันก็สิเคยเว้าไปแล้ว แต่ว่าบางคำก็ยังยังบ่เคยเว้าเนาะก็สิมาเว้าเนาะ
แม่น
เอ่อการมาเว้ามื้อนี้มันก็บ่ได้แม่นว่าสิ พิสูจน์อิสังมากมายว่าเราสิรักกันจนเฒ่าจนแก่ดอกเนาะ แต่พยายามเฮ็ดวันนี้ให้ดีที่สุด
วันที่มีกันและกันจั่งซี้ล่ะ
เออวันที่มีกันและกันน่ะ เคยนางเคยได้ยิน คนอื่นเนาะ คนอื่นหรือว่าเขาไปเบิ่งตามเฟซตามอีสังต่างๆ ที่เขาผู้ที่เขาเคยสูญเสียเนาะ สูญเสียคนที่รักไปจั่งซี้เขาบอกว่า เออ รักกันเมื่อยังหายใจเนาะ ตอบแทนบุญคุณ ตอบแทนคนที่มีพระคุณไว้ตอนที่เขายังมีชีวิตเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เฮาก็สิพยายามเนาะ
แม่น บัดวันใดจากกันไปก็มันก็สิบ่ได้นำมานั่งคิดเสียใจทีหลังจั่งซี้แหล้ว เพราะว่าตอน
อืม
ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราแบบดูแลซึ่งกันและกันให้ ให้ดีที่สุดจั่งซี้นะ วันหนึ่งจากกันก็คือแบบต้องจากกันด้วยดีจั่งซี้
แล้วก็ การที่มาเฮ็ด YouTube หรือว่า เอ่อมาเว้าเรื่องส่วนตัวเนาะออกอากาศ อันนี้ก็ มันก็ จักสิว่าจั่งใดนี่เนาะนางเองก็อยากบันทึกเนาะบันทึกช่วงเวลาดีๆ ตอนที่เฮายังเป็น ตอนที่เฮายังจบยังงามบ่ <laughs> ตอนเออเอาๆอยากเบิ่งตัวเองเนาะเวลาวันหนึ่งที่เฮาเฒ่าแก่ไปจั่งซี้เฮาก็ได้ย้อนเนาะย้อนมาเบิ่ง เออเฮาหน้าตาเป็นจั่งซี้นะเฮาก็เออ
ตอนนี้ตอนนี้
คือคือก็พอ
ตอนนี้สามสิบ
ตอนนี้นางก็สามสามสิบเอ็ดแล้วเนาะอ้ายเพิ่นก็สามสิบสาม
<laughs> ตอนนี้สามสิบ แม่นบ่ ข้อยว่าข้อยข้อยสิบ
เออ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเดะ
โอ๊ย อ่า
<laughs> ข้อยว่าข้อยสิบแปด
นาง
สิบเก้าเด้พี่น้องเอ้ย
นางเองก็สาม สามสิบเอ็ดปีแล้วเนาะอ่าลูกสองคนจังซี่อยู่นำกันก็อายไป
แต่คือว่าข้อยบ่ค่อยสูบยาเนาะหน้าตาข้อยก็คือสิยังหนุ่มอยู่เบิ่งนะ
อ่า อู้เจ้าซะมันหลงตัวเองแท้
<laughs> ข้อยบ่ค่อยได้สูบยาหน้าตาข้อยก็ได้ยังหนุ่ม
หลง หลงตัวเองเนาะเอออ้ายเพิ่นถามว่าอ่านาง นางเออเว้าหลายก็สิยายหังอ้ายเพิ่นถามว่า มักถามใหม่เบิ่งถามว่าจะได้ <laughs> ลงไปแล้ว
ก็ถามว่าเจ้ามักข้อยหม้องใดเจ้าคือติดอกติดใจทุกวันนี้
โอ้ยพี่น้องขออนุญาตขาดคำตีตะหมาดเนาะบ่คักปานใด
แน่
<laughs> เออถามว่า มักมักเจ้าหม้องใดบ่ คือแรกๆเนาะพี่น้องนางก็บ่ได้มักอ้ายเพิ่นเด้อเพราะว่าช่วงนั้นอ้ายเพิ่นก็ผอมเนาะผอมแต่ก็ดำดำทุกวันนี้ก็ยังดำดำอยู่เนาะแต่ว่าแต่ก่อน
ลำแต่ตัว ลำแต่ตัว
แต่ก่อนน่ะดำกว่านี้ ก็ บ่ได้รู้จักอีสัง กันดอกรู้จักผ่านๆคืออ้ายเพิ่นบอกหั้นแหละว่าเฮาก็บ่รู้หรอกว่าหมู่ก้องสิไปเว้าเรื่องเฮาอ่าสู่อ้ายเพิ่นฟังแหน่จั่งซี้ เพราะว่าก็บ่ได้
โอ้ยบ่หลายพี่น้องข้อยเป็นคนสืบประวัติเด้สิคบกับผู้หญิงแต่ละคน คนนี้เป็นจั่งซั้นจั่งซี้
ขนาดขี้ร้ายยังสืบสืบเป็นสืบ
<laughs> เอ้าคนเรามีมีโอกาสเด้อพี่น้องมีโอกาสแค่ ตอนที่ยังบ่ทันได้แต่งงานคือเขาเว้าเนี่ย เพราะว่าคนเราถ้าเมียผิดเนาะตัดผมผิดสามวันผมยังบ่งเอาเมียผิดกินนอนมือตายคือเขาว่าเนาะ
เออนั่นแหละ
เราก็บ่อยากแบบประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเอาคบคนนั้นอยู่ได้แค่เดือนสองเดือนเลิกคบคนนี้ได้ปีหนึ่งสองปีเลิกเพราะว่า
อืม
ความคิดของข้อยเนาะแบบ การใช้ชีวิตแต่งงานมันแบบมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะเป็นเรื่องใหญ่หลายเพราะว่าเราแต่งเขาเราก็ต้องหาเงินไปแต่งเราบ่ได้ไปบ่ได้ไปแต่งแต่คำปากคำเว้าเด้บัดนี้พ่อแม่ไปขออย่างเดียวก็มาอยู่นำกันโลดจั่งซี้นะ
อืม
ข้อยเป็นคนที่แบบคิดเรื่องเงินหลายที่สุด ก็คือว่าคันดีข้อยสิแต่งคันบ่ดีข้อยก็คือเว้าตรงๆแหละ
อืมอ้ายเพิ่นเก็บเงินแต่งเองเนาะแล้วก็ คบกันเนาะคบกันบ่ได้เฮิงหรอกพี่น้อง ถามว่าอ้ายเพิ่นก็เป็นคนแบบเห็นหน้าตาจั่งซี้คารมก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง เอ่อคือ
เว้าบ่ค่อยเก่งดอกข้อย
นางก็คบกับแฟนแฟนที่เคยทำงานเนาะอยู่กับอ้ายเพิ่นนี่แหละแล้วทีนี้ด้วยความที่ว่านางอ่ะเป็นคนที่อยู่ในกรอบบ่ค่อยได้ไปไสบ่ค่อยได้เจอกันสมมุติว่านางไปหาอ่าไปหาแฟนจั่งซี้วันหยุดวันอาทิตย์จั่งซี้เขาก็เฮ็ดงานไปก็เจอกันแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแต่นางบ่ได้เคยไปคนเดียวจั่งซี้เอื้อยลูกป้าก็สิอ่า ไปไปส่งไปนำจั่งซี้นะ โดยความโดยความที่ว่า เฮาบ่ค่อย มีเวลาได้ไปเล่นไปเที่ยวไสนำกันกับแฟนอะนะ อ่า แม้กระทั่งจับมือยังบ่เคยเนาะแบบตอนสมัยนั้นก็อายแหน่อิสังแหน่เขาก็เลยแบบ อ่าแถวแถวอ่างศิลาเนาะแถวเขตอ่าแหลมแท่นจังซี้
แม่น
มันก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลาย เขาก็เวลาเลิกงานสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วเขาก็สิไปเล่นไปเที่ยวเผอิญเขาก็เลยแบบไปมีผู้หญิงคนใหม่เนาะไปยิงแม่หญิงคนใหม่คนที่เขาเฮ็ดงานนำกันนั่นแหละนางก็ฮ้อ
เออ
เออเขาก็เลยแบบเลือกเลือกผู้หญิงคนนั้นเนาะโดยที่แบบเฮาคบกันกับปีหนึ่งแต่ว่าความผูกพันมันก็บ่ถามว่ามีบ่แต่นางก็ฮักเขาเนาะฮักเขาแต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าเขาปันใจจนกระทั่งหมู่โทรมาบอกแล้วว่าเออเขาเลือกผู้หญิงคนนั้นน่ะนะนางก็ยังทนให้อภัยอิสังมาตลอดเนาะสุดท้ายเนาะสุดท้ายเขาก็เอออยู่กินกับคนนั้นเลยก็ได้แต่เสียใจผู้ดีมีมีมีอันน่ะอ้ายเนาะอ้ายอ้ายเพิ่น
เพิ่นอกหักเพิ่นร้องไห้พี่น้องเพิ่นร้องไห้
อ้ายอ้ายเพิ่นเล่า ข้อยร้องไห้ข้อยร้องไห้ข้อยเสียใจเนาะ
<laughs> เพิ่นร้องไห้ตอนแรกเนาะเพิ่นอกหัก ช่วงนั้นข้อยก็ข้อยข้อยบ่ได้เฮ็ดงานหรอกข้อยข้อยย้ายงานจากร้านอาหารแล้วข้อยมาเฮ็ดงานอยู่แถวแถวสี่แยกนินจาแถวชลบุรีเนาะข้อยเฮ็ดงานตัดขนหมาข้อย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 ก็มักอีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเขาก็หนีไปอยู่ภาคใต้จั่งซี้แหล้ว ไปหนีไปอยู่ภาคใต้แบบเห็นกันแค่ประมาณห้าวันหกวันจั่งซี้แหละเนาะ แต่เราก็แบบรักจริงจังจริงใจทีแหล้ว สมัยเมื่อก่อนมันก็ยากแบบสิโทรหากันนี่แต่ก่อนมันต้องเติมเงินอย่างเดียวมันแม่นคือทุกวันนี้แบบสิคิดฮอดกันก็โทรโทรศัพท์ทั้งเฟซทั้ง LINE โทรหากันได้
อืม
โอ้เก็บเงินได้หลายช่วงนั้นว่าสิแต่งเขาเนาะเพิ่นก็เลยอกหักบัดนี้โทรก็ติดแหน่บ่ติดแหน่โทรหาเขา มันก็แบบเขาคนงามบ่คิดว่าจักเขาสิรักเราจริงหรือบ่ก็เลยติดต่อกันก็บ่ค่อยได้คือแต่ก่อนเนาะขาดติดขาดต่อหายไปหลายเดือนเนาะก็ถามปรึกษาหมู่หลายคนน่ะว่าเออเขาคือสิมีคนใหม่แล้วเขาคือสิบ่กลับมาหาเราแล้วจั่งซี้แหละพอดีไปนั่งกินเหล้ากับหมู่มื้อนั้นก็ไปไปงานงานแต่งแฟนเก่าเพิ่นนี่แหละ <laughs> งานแต่งเพื่อนก็เลยถามแบบลูกผู้ชายเนาะหมู่
ถามแฟนเก่าข้อยนะ
เออหมู่
ถามผู้บ่าวเก่าเนาะ
<coughs> เพราะว่าเขาไปผูกแขนงานแต่งของหมู่เนาะก็ก็เลยถามว่าเฮ้ยเอ้าโตเอาเมียแล้วบ่หมู่ก็เลยบอกเอาแล้วว่าเพราะว่ามื้อที่ไปก็ไปผูกแขนหมู่แหละหมู่หมู่มาส่งข้อยเนาะบัดนี้หลังจากนั้นก็เลยถามถามหมู่ก็เลยว่าเอ้าสาวนางเด้หมู่ก็เลยบอกว่าก็เสียใจเนาะหมู่ว่าเนาะก็เลยว่าเสียใจเนาะก็รักอยู่หมู่ว่าก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะแบบเขาเป็นลูกผู้ชายหมู่ก็เลยว่าจั่งซี้นะแบบ
ฮักคือว่าเขาก็เออเขาก็ดีกับนางมาตลอดเนาะแบบผู้บ่าวเก่าอะแบบฮักแท้คือว่าฮักแท้แท้ใกล้ชิดเขาก็อยู่ใกล้กันเขาก็สิมีความแบบเอออยู่ใกล้กันน่ะเนาะเราก็อยู่ใกล้จั่งซี้นางก็คิดจั่งซี้แหละ
บัดนี้เพิ่นก็ ก็กินเหล้ากินเบียร์กับหมู่แหล้วมื้อนั้นพอดีเขาก็ได้โทรไปเล่นนำเพิ่นก็ได้บอกสู่เพิ่นฟังว่านี่เด้
ข้อย ข้อยข้อยร้องไห้
<laughs> นี่เด้ว่ามื้อนี้มา มา มางานแต่งแฟนเก่าเจ้า อ้าวเจ้าบ่รู้ข่าวบ่เพิ่นว่าข้อยรู้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็ไห้สะอื้นสะอื้น
ข้อยไห้ข้อยไห้แท้ไห้ว่าพี่น้องไห้เป็นเดือนพู้นแหละเนาะ มันสิเว้าแล้วมาย้อนคิดเบิ่งตอนนี้จักสิไห้ไปเพื่ออิสัง แฟนก็แม่นแฟนอยู่บ่เคยมีอิหยังกันบ่เคยได้ไปสังกันแต่เราก็ฝากความหวังไว้หลายแบบว่าเออ
ก็เป็นเป็น เป็น
ความรักเนาะเว้าอีหลีมันก็เฮ็ดให้คนเสียน้ำตาญ้อน
ความ ความรักทำให้คนตาบอด
เออให้กว่าสิทำใจได้เนาะบัดนี้ <coughs> เอาอ้ายเรา เจ้าเจ้าก็เลยจีบข้อยแม่นบ่
<laughs> พอดี พอดีเพิ่น เพิ่นไห้เนาะ พอดีข้อยก็ได้สงสารเพิ่น ตอนนั้นหมู่ หมู่ก็บ่ทันเมือดอก หมู่แฟนเก่าเพิ่นยังกินเหล้ากินเบียร์กับข้อยอยู่แหละในร้าน เพราะว่ามันขี่รถมาส่งข้อยเดะ มัน
อืม
มัน อ่า มันอยู่แถวแถวอ่างศิลาเนาะ มันขี่รถมาส่งข้อยอยู่สี่แยกนินจา
อืม
เพราะว่ามันก็ดึกแหน่แล้วมื้อนั้น ก็เลยว่า เดี๋ยวเราสิมาส่งก็เลยว่า ก็เลยถามว่าเฮ้ยคันโตเซานะ ก็เลยว่าซี้ เราจีบได้บ่ว่าสาวนาง มันก็มันก็เลยถามข้อยคืนว่า
จีบข้อย
เอ้าแล้วแฟนโตเดะไปอยู่ใต้ ก็เลยบอกว่า ติดต่อเขาบ่ได้มาหลายเดือนแล้ว เขาคือสิมีคนใหม่แล้ว เพราะว่าคนเราถ้ารักกันเนาะ ก็เลยว่า มันต้อง ใส่ใจเบิ่งแยงซึ่งกันและกันแบบ อันนี้มี มี มีแต่แบบว่าข้อยโทรไปหาเขา เขาบ่เคยโทร บ่เคยโทรมาหาข้อย ข้อยก็เลยเว้าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าข้อยเป็นคนที่แบบว่าคันว่ารักกันนี่ ต้องต่างคนต่างเสียสละมา มาคนละครึ่งทางจั่งซี้นะ ข้อยเป็นคนที่แบบถ้าสิทุ่มเทคือว่าต้องเบิ่งว่าผู้หญิงคนนั้นเออเขาจริงจังกับเราอีหลีอีหลอจั่งซี้ ข้อยสิยอมทุ่มเท คันแบบ กึ่งกึ่งกลางกลางข้อยสิบ่ ข้อยสิเป็นคนแบบเสียดายเงินเว้าตรงตรง <laughs> ก็พอดีมื้อนั้นก็ มาก็มานี่แหล้ว ก็มาคบกับเพิ่นเป็นแฟนนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้กว่าเพิ่นสิขอข้อยได้เนาะก็เพิ่นก็โทรมาโทรมาบางทีเพิ่นก็เปิดใจไว้เลยว่าเออเพิ่นก็เป็นคนตื้อเนาะมื้อนั้นเนาะตื้ออุ้ยนางเพิ่นโทรมาบอกว่าเป็นแฟนกับอ้ายบ่ข้อยก็ครึ่งๆกลางๆได้ถามว่ามักอ้ายบ่ก็บ่ได้มักเลยพี่น้อง <coughs> บ่ได้มักเพราะว่าเรายังเสียใจอีกอย่างอ้ายเพิ่นก็บ่ได้หล่อเป็นคนขี้ร้ายเนาะแล้วก็คนที่ผู้บ่าวเก่าอะนะเขาเป็นคนขาวถามว่าหล่อบ่ ย้อนเวลากลับไปตอนนั้นก็คือว่าเขาหล่อหล่อเนาะเราคิดเสียดายอาลัยอาวรณ์เขาเรื่องความดีนี่เรามองบ่เห็นเลยส่วนตอนนั้นนะกับผู้บ่าวเก่าค่ะ ก็แบบอ้ายขี้ร้ายจั่งซี้อู้สิเอาได้บ่สิอันนี้ได้บ่สิเป็นแฟนได้บ่ก็คิดอยู่แบบบ่แม่นบ่แม่นบ่เอาจั่งซี้บัดนี้อ้ายเพิ่นก็โทรมาโทรมาพอดีอ้ายเพิ่นก็บอกว่า <coughs> เอ่อเป็นแฟนกับอ้ายบ่เอ่อข้อยก็ลังเลแหล้วอุ๊ยบอกอ้ายแหน่นะถ้านางบ่บอกนี่อ้ายนอนบ่หลับเด้เพิ่นว่าซี้ <laughs> สมัยนั้นเนาะเพิ่นก็ซู่ซี้อยู่หั้นแหละโทรมาเนาะข้อยก็เลยเออเป็นแฟนก็เป็นแฟนข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เอ่อช่วงนั้นที่ตอบไปหั้นก็ยังคิดอยู่เดะเออตอบไปซั้นแหละตอบไปซั้นแหละแต่ความรู้สึกหั้นก็คือว่าแหละเนาะกว่าสิทำใจได้
บัด <chuckles>
บัดนี้อ้ายเพิ่นก็บอกว่าเอ่อถ้าว่าเป็นแฟนกันจั่งซี้แรกแรกเพิ่นก็ปูทางมาให้เราก่อนเดะเนาะโทรมาโทรมาโทรมาเพิ่นก็เลยเว้ากับนางว่าเออถ้าว่าเป็นแฟนกันเลาก็ย้านแต่เลาทุ่มเทให้ข้อยผู้เดียวมั้ง <coughs> เอออันนี้ก็ต้องถามว่าบ่แม่นว่าให้อ้ายโทรหานางฝ่ายเดียวเลาก็เลยว่าจั่งซี้ถ้าคนรักกันหรือว่าสิคบกันก็ต้องต่างคนก็ต่างโทรหากันจั่งซี้คบกันได้ประมาณสามหาสี่เดือนนี่เนาะ <coughs> อ้ายเพิ่นก็จ้อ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 เข้าได้ว่าเออบ่รู้ว่าเพิ่นคิดจั่งใดก็อยากใช้ชีวิตอยู่นำกันกับนางจั่งซี้เนาะนางก็เลยแบบเอออืมเอาก็เอาวะเลือกคนที่เขารักเราดีกว่าเลือกคนที่เรารักเขาเนาะก็เลยมาตัดสินใจอยู่นำกันนี่แหละพี่น้องถามว่าอยู่นำกันสิบกว่าปีนี่อ้ายรู้สึกจั่งใดเนาะอ้ายรู้สึกจั่งใดอ่าบอกความรู้สึกมา
จักสิว่าจั่งใดเนาะความคิดข้อยอยู่นำกันทุกวันนี้ก็ทำหน้าที่ตัวเองดีที่สุดแหละพี่น้องบ่ได้คิดหยังเนาะบ่ได้ให้วันสำคัญหลายต่อวันทั่วไปคืออย่างเช่นวันวาเลนถอกวันวาเลนไทน์ก็บ่ได้ให้สำคัญเลยข้อยให้สำคัญทุกวัน คือบ่ได้สำคัญเฉพาะวันเดียว เพราะว่ารักเมียรักลูกรักเมียก็บ่ได้รักวันเดียว <laughs> รักตลอดไป <laughs> ข้อยข้อยข้อยเป็นคนจั่งซี้พี่น้อง
เขิน
เออ
อุ้ยหูพวมได้ยิน
เพราะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งวาเลนไทน์มันมีวันเดียวแม่นบ่พี่น้องมื้ออื่นมันก็เป็นสิบห้าสิบหกไปแล้ว สิบสี่ กุมภามีแค่วันเดียว มันบ่ได้สำคัญวันเดียว
สิบสี่กุมภา เขินโอ๊ยได้ยิน
<laughs> ลองถามเพิ่นว่าอยู่นำกันมาตั้งเกือบสิบกว่าปีบ่เคยได้ให้กุหลาบกุหลาบบ่ได้เคยให้หยังเลย
บ่เคยบ่เคยได้ให้เออบ่อ้ายเพิ่นบ่เคยบอกรักบ่เคยให้กุหลาบบ่เคยมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์อิสังเลย
บ่เคยมีเซอร์ไพรส์ คันอยากได้อยากได้ก็มีแต่ว่าคันอยากได้สมมุติว่าเป็นของขวัญเป็นทองเป็นหยังก็มีเงินก็มาปรึกษาว่าเอออยากได้ทองมีเงินมาก็ไปซื้อให้จักสิเซอร์ไพรส์หยังพี่น้องอยู่ทางบ้านก็เฮ็ดให้หมดแล้ว
<laughs>
<laughs> ไร่นาตะกร้าหัวสวนเรือนชานก็เฮ็ดให้หมดแล้ว มันบ่มีหยังสิเซอร์ไพรส์แล้ว
อ่า จักสิเซอร์ไพรส์บ่รู้ว่าเนาะมันก็เลยแบบบ่ได้นางเองก็บ่ได้คิดเรื่องนั้นแต่ในใจลึกๆอะที่ผ่านมาปีกปีที่แล้วก็ให้ให้ให้เป็นให้เป็นอันนั้นเนาะให้เป็นรูปหัวใจอะเป็นลูกอมอะนะเออข้อยก็เออผัวเออผัวสิหวานกับเราบ่นางก็คิดจั่งซี้เนาะ
แม่น ที่จริงแล้วก็บ่หรอก
<laughs> เราบ่เคยบ่เคยได้อะนะ <coughs> แล้ว แต่ก็ถือว่าดีเนาะอยู่กับอ้ายเพิ่นมาก็อืมมีความสุขเนาะแบบเฮ็ดให้พ่อแม่เราแบบสสนุกสุขสบายเนาะบ่ลำบากลำบนอืมคือแต่ก่อนแบบก็ดีใจเนาะดีใจว่าที่อ้ายเพิ่นแบบแบบ
แบบหยังเนี่ย
สิให้บ่ล่ะสิให้เนาะ
ติดความรัก
คนดีแล้วก็เฮ็ดนำพาครอบครัวมีพอได้อยู่ได้กินเนาะ
คือเขาว่าแหละพี่น้องความรักมันบ่ได้จำเป็นแค่วันวาเลนไทน์หรือวันหยังไงวันวันเออวันวันวาเลนไทน์หรือว่าวันใดๆก็แล้วแต่เนาะมันสำคัญทุกวันเนาะสำคัญที่สุดคือการดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันนะวันที่เรามีชีวิตมีลมหายใจมีกันและกันอยู่วันนี้กินข้าวให้อิ่มตื่นเช้ามามีมีกันและกันพร้อมหน้าตากันพร้อมครอบครัวจั่งซี้เราก็มีความสุขแล้วเนาะมีดอกกุหลาบมีแต่ขนม
เอ้าซื้อขนมมาเด้อบ่ได้กินเอากินขนมก่อนป้อนอัน
<laughs> เว้า
ป้อนขนมข่อยหน่อยติ
เว้าหลายๆเดี๋ยวมีหยังให้เอาบ่มีหยังให้พี่น้อง
บ่ข้อยข้อยจะกินตัวนี้ข้อยจะกินตัวนี้กับตัวนี้
ขนม บ่มีดอกกุหลาบมาให้ดอก
เออบ่มีก็สั่ง
มีแต่ขนมเดี๋ยว <laughs> ขนมเดี๋ยวหาขนมใหม่ก่อน
เอ้าจะไปซื้อมาอีกบ่
เออซื้อขนมเอาขนม <laughs> ให้ขนมแทนดอกกุหลาบ <laughs> ดอกกุหลาบปะไว้บ่กี่วันมันก็เหี่ยวแห้งตอนแรกว่าสิไปซื้อผักสะเดามาให้เด้อ
จะไปซื้อตอนไหนจะไปซื้อตอนไหน
ขี่รถไปซื้อเซเว่นเอาซื้อขนมให้กินกินขนมแทนเอา
อืม
ขนมนี่กินได้
เอาเอาจะป้อนจะป้อนให้ก่อนนะติป้อนป้อนนะเออจะเอาตัวไหนตามใจข่อยดีโอ้ขนมช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ขนมขนมหยังวะ เอ้าแกะจั่งใดบัดนี้แกะแกะขนมบ่เป็นโอ๊ยขนมช็อกโกแลตพี่น้องอ้าวเออเออนี่
อืมจังซี่แหละพี่น้องว่าสิป้อนเพิ่นขึ้นเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้เอ้าคิดแน่ตามใจข่อยเด้ตามใจเมียหนึ่งวันเอ้าก็ยากแท้เอ้าเอ้าอันนี้ป้อนเจ้าน่ะ
เอาบ่ว่าบ่ต้องมาใส่ดอก บ่บ่
บ่ยอมไปป้อน
ใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
น้ำน้ำน้ำขนมติดคอป้อนป้อน
เอา เอา
จะกินขนมตัวนี้แกอีก เพราะว่าเราตามใจข่อยยงมือเนาะข่อยก็สิมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันแล้ว
เอ้า ให้กูเด็กหน่อย <laughs> กินจนบ่ทันเป็น
แบบ หวาน
ถึกใจแล้ว
<laughs> เวลาเราบอกเราบ่หันเดียวเบิ่งหน้าข่อยบ่ฮู้ว่าเราอายข่อยหรือว่า จะอายเฮ็ดหยังทาน
ขี้อายข้อยเป็นคนขี้อายพี่น้อง
น้ำน้ำน้ำ
เอ้าให้ไปตะกวดเลยบ่ต้องป้อนหรอก <laughs> ขี้คร้านป้อนแล้ว
โอ้ยน้ำไป ไป
เอ้าสิยกไข่สูงๆเลยกลืนไม่ไหวเลยกลืนไม่ไหวเลย
อืม คือจะข้างพี่น้องมื้อนี้นั่งกับ มา มามาอีจังวะ
เอาบอกเกี่ยวกับความฮักเกี่ยวกับวันวาเลนไท
เออความฮักเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์เนาะอ่า
น์
เบิ่งคลิปแล้วเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้นางเฮ็ดคลิปต่อไปอืมสำหรับมื้อนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนเนาะ มีแต่ความสุขความสมหวัง
มีความสุข คนที่
ว่าจะ
คนที่ยังบ่ทันมีคู่บ่ทันมี มีแฟนที่ดีก็พยายามหาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ที่บ่ทันมีแบบบ่ทันมีแฟนบ่ทันมีเจอเนื้อคู่ที่ดีเนาะก็พยายามหาเนาะพี่น้องเนาะในเมื่อหาได้แล้วก็พยายามพยายามนิดนึงเนาะพี่น้อง ใส่จิตใส่ใจซึ่ง ซึ่งกันและกันเนาะใจเขาใจเฮา
ใส่ใจใส่ใจได้แต่หนู
มันก็สิแบบว่าสิได้อยู่ <laughs> สิได้อยู่นำกันแบบนานๆนะพี่น้อง
ใส่ใจใส่ใจใส่ใจ
ก็เหมือน เหมือนทุกวันนี้เนาะพี่น้อง <laughs> มีมีพวกเราสองคนผัวเมีย <laughs> สองบ้าๆบอๆอยู่นี่เลย
เฮ็ดไปบ้าๆบอๆเนาะแต่ถามว่าเรามีความสุขบ่เราได้ย้อนเบิ่งตัวเองก็มีความสุขเด้อเนาะ
เออ มันก็มีความสุขแม่น ถ้าเราใส่ใจกันเราก็จะมีความสุขซึ่งกันและกันมากขึ้นนะพี่น้อง โลกนี้ก็สิน่าอยู่มากขึ้นพี่น้อง
เจ้าก็สิเฮ็ดใส่ไผเจ้าก็ต้องเฮ็ดใส่ข้อยพี้ติ เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งซี้
โลกนี้ โลกนี้ก็สิน่าฮักมากขึ้นสิน่าอยู่มากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอ้าบ่เว้าหลายใหญ่หางพี่น้องมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ สบายดีพี่น้อง